ถ่ายทอดแล้วค่ะ
ทุกคนเราให้บุญเด้อ ทุกหมู่สัตว์เราให้บุญ บางคนจะสงสัย ก็มีนั่นแหละสงสัยว่า ทำไมผู้เฒ่าผู้แก่มากราบไหว้เรา เราทำไมไม่พนมมือตอบ ตอบไม่ได้ ศีลเรามากเกินที่จะพนมมือตอบเขา ได้แค่ยกมือให้สัญลักษณ์ว่ารับรู้แล้วว่ามีคนไหว้ เขาจะได้บุญ ถ้าเราไหว้ตอบ มันจะบั่นทอนของเขา แก่เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าศีลไม่เท่าเรา ศีลไม่เกินเรา และความรู้ไม่เกินเรา เราสักการะไม่ได้ แค่แก่ด้วยอายุ หรือนักบวชแก่ด้วยพรรษา แต่มีแต่อาบัติ เต็มใจเต็มตัว เราสักการะไม่ได้ แม้แต่นักบวชเลยนะ ไม่ใช่เราจะไหว้เพศนะ เราไม่ไหว้แม้แต่เพศ ถ้าเรารู้ เป็นแต่เรารู้ว่าผู้นี้เป็นสามเณรผู้ทรงศีลแท้ อันนั้นสักการะเต็มที่ กราบไหว้ดั่งพระพุทธเจ้าเลย ถ้าเป็นภิกษุล่ะ ถ้าทรงศีลเต็มที่ ก็ไหว้ดั่งไหว้พระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่ถ้าสกปรกก็ได้แค่ไล่ให้รีบไป หรือถ้าเข้าหาเราอยู่ที่ไหนที่เราไปทำการทำงาน เราก็จะแค่พูดคุยด้วย ส่วนมากก็พระไหว้เรา พระที่ไม่รู้กิตติศัพท์ของเรา ไม่รู้เรื่องของเรา ไม่รู้อานุภาพที่เราสร้างมา เขาก็ไม่สนใจ ถ้าจะมาขออะไรกับเรา เราก็คุยด้วย แบบพอรู้เรื่อง บอกให้หาทายกมา หาคนที่มีความรู้มาพูดคุยกับเรา ไม่มีความรู้ในเรื่องการจะพัฒนาวัด เราไม่คุยด้วย เพราะจะไม่ช่วยพระโดยตรง เพราะผิดวินัย ฉะนั้นเราไปไหน ใครจะกราบจะไหว้ เราก็ไม่ยกมือพนมตอบรับ เพราะเรารักษาศีลไว้เยอะ จะเป็นโทษแก่ผู้ที่เราสักการะ เรามองไม่เห็นผู้ใดว่าไม่น่า มองเห็นผู้ใดว่าไม่น่าสักการะ เราจะไม่สักการะ ไม่ยกมือพนมต่อเขา แต่ถ้าเห็นว่าผู้นั้นควรสักการะ เราจะพนมมือสักการะ พนมมือพร้อมกับศีรษะด้วย สักการะผู้นั้น แต่เรายังไม่เห็น เราก็ไม่สักการะผู้ใด ถ้าเห็นก็จะสักการะ ถามต่อว่า ถ้าเจอพระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์อันนั้นถวายบังคมตามสมควรแก่ฐานะ เพราะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เข้าใจนะ แล้ว กูขายแค่รูปกูไม่ได้ขายธรรมของพุทธะ คือถ้าใครขายธรรมของพุทธะ ก็เป็นบาปอย่างหนักที่เราเคยกล่าว เขาไปคุยกัน แล้วเขาว่า กูขายแค่รูปกูไม่ได้ขายพระธรรม อย่าลืม รูปคือปั้นในนามของพระพุทธเจ้า ปั้น พระพุทธรูป คำว่าพุทธะ เป็นนามเรียกพระพุทธเจ้า แค่พระนามก็เป็นธรรมอันหนึ่ง ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นใครนำไปขาย มีโทษแน่ มีบาปแน่ ระวัง บาปที่ทำของหนัก จะพาให้เราจมน้ำจมดิน เป็นธรรมดา น้ำจะท่วมหรือเราจะต่ำลงให้น้ำได้ท่วม หรือน้ำจะกระแทกขึ้นท่วม มันหลายแบบ ดินจะต่ำลงให้น้ำขึ้นถึง แต่ยุคที่โลกเจริญมีศีลมีธรรม ไม่นำธรรมของพุทธะหรือไม่นำธรรมของผู้ทรงศีลธรรมไปค้าขาย โลกจะเจริญขึ้นจนถึงเจริญ คือแบบขยายตัวขึ้นถึง1 โยชน์ คือกว้างขึ้น ด้านละ16 กิโลทุกๆด้านทั้งพันทิศ พันทิศหมายความว่ายังไง ก็เหมือนกับเราเอา ลูกบอลมา1ลูกเอาลูกส้มเขียวหวานซะมา1ลูก แล้วเอาเข็มปักรอบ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  1,000 เข็ม 1,000 ทิศเหมือนกัน ฉะนั้น โลกจะขยายขึ้น เมื่อกว้างขึ้นน้ำที่มีอยู่นี่ มันก็จะอยู่ในสภาวะที่พอดี ไม่ท่วมขึ้นสูงได้ แต่ตอนนี้โลกมันแคะแกนเข้าทุกวัน มันหนักอานุภาพบาปของสัตว์โลกทั้งปวง ทั้งบาปเกิดแต่มนุษย์บาปเกิดแต่เทพผู้มิจฉาทิฏฐิ บาปเกิดแต่พรหมผู้มิจฉาทิฏฐิ บาปเกิดแต่อมนุษย์ทั้งปวงผู้มิจฉาทิฏฐิทั้งหลาย บาปเกิดแต่สัตว์ทั้งหลายทั้งเดรัจฉานและมนุษย์และเทพและพรหม ทำให้โลก อึดอัด ถูกอัดเข้าแน่นเข้าเครียดเข้าทุกวัน ธรรมชาตินี้เป็นนี้อ่านโลภสูตรนะถ้าใครอยากรู้ และถ้าใครอยากรู้ เรื่องนำธรรมไปทำการค้า พิจารณาทั่วถึงอ่านให้ทั่วถึง คำว่าพุทธะไม่ได้ปรากฏขึ้นง่ายๆ เมื่อปรากฏขึ้น เป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่มาก ใครเอาชื่อพุทธะไปขาย ก็ชื่อว่าขายธรรมของพระพุทธเจ้า ให้จำไว้ว่ามีโทษแน่ๆ เอาละเตือนแค่นี้ เตือนทั้งลูกเรา เตือนทั้งผู้อื่น เราให้บุญเด้อ ทำไมพูดแต่เช้า 8:20 8:30 เด็กจะไปหาหมอกัน เขาจะไปที่โรงพยาบาลชุมแพ ก็เลยพูดแต่เช้า เพื่อเขาได้ไปทำงานกัน เอาละให้บุญเด้อ จะกินยา ยาอะไร ยาหมอให้มา ฝรั่งนี่ฝรั่ง
ค่ะ เมื่อวานเอาลูกนู้นมาเลยเก็บไว้